บรรยากาศในรถสี่คน นี่โชเฟอร์ สจ. เป็น สจ. ประจำอำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ใส่แว่นตานั่นมาจากแคนาดา เอาน้องสาวเขาไปใส่ละ มาทาง มาทางนี้ นี่ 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 อันนี้เป็นเมียของ สจ. เดินทางสี่คนวันนี้ โอเค ติดตามดูนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม Savang Channel มาแล้ว มาแล้ว วันนี้เดินทางไปที่เมืองเวียงจันทน์ ประเทศ สปป. ลาว กำลังเดินทางพี่น้อง มาจากเพชรบูรณ์ มาอำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ชมบรรยากาศตอนเช้า 7 โมงเช้า เสียงรบกวนนิดหน่อยนะ เอาให้เบิ่งข้างหน้าภูเขาพุ้นนะ โอ้ พุ้นนะ ดูพุ้นนะ นี่หนทางที่กลับไป สปป. ลาวเลย นี่บรรยากาศหากะขึ้นออกไปนะ สวยงามมาก ตอนเช้าๆ โมงหนึ่งแล้ววันนี้ โมงเช้า 1 โมงเช้า วัดหยังนะ พุ้นนะ ทางลงเขานะ เบิ่งดู FC เอ้ย โอ้ มีตัวสุนัขจะข้ามถนนอีกด้วย มึงตาย นี่ลงแล้วครับ ลง บรรยากาศ บรรยากาศเดินทางไป สปป. ลาว ประมาณ 4 ชั่วโมงถึง ตอนนี้เข้าเขตจังหวัดเลยแล้วบ่นี่ฮะ แม่นบ่ เขตเพชรบูรณ์อยู่วะนี่
ยัง
อันนี้เขตไหนนี่ โอ้ เพชรบูรณ์ ยังไม่ถึงรอยต่อเพชรบูรณ์จังหวัดเลยเลย ให้ดูบรรยากาศข้างทาง หลังจากเดินทางมาได้ 1 ชั่วโมง เข้าห้องน้ำอยู่ที่จังหวัดเลยเนี่ยครับ เลย มาเบิ่งจุดชมวิว จะถ่ายจุดชมวิวของเลยวังไสเนี่ย ออกมาแต่ตี 5 ครึ่ง ตอนนี้จะถึง 1 โมงเช้าแล้ว หรือว่า 7 โมงเช้า ภาษาลาวเฮา โอ้ พายกระเป๋าเมียอีกแล้วนี่ เห็นบ่ เขาเข้าห้องน้ำถือกระเป๋าให้เขา เด้ ถึงแล้ว เลยวังไสก่อสิวะ นี่ ของจังหวัดเลย ชมวิว ชมวิว เลยวังไสก่อ เดี๋ยวภาษาเลยเด้เนาะ นี่เด้ จักหน่อยเราก็ถ่ายรูป เลยวังไสก่อ ภาษาเลยนี่ นี่ถึงแล้ว ตรงโน้นจุดชมวิว น้ำตกเลย นี่ จังหวัดเลย น้ำตกเลยงาสิวะ ดูก่อน โอ้ สวยจุดชมวิวตัวนี้ นี่ ยังเช้าๆ ไม่มีนักท่องเที่ยว ไม่มีคนเลย โอ้ย นุ่งกางเกงใหม่แล้ววะนี่ เป็นกางเกงใหม่วะหั่น พอดีเลยวะ โอ้ แต่ขาไม่เกี่ยว ขามันน่ะ หัวมัน โอ้ ตัวอีปุ่ม มันลืมไปเลยเว้ย <laughs> ไปซ่อนมากินอยู่ในสมัยนั้น อีปุ่มตัวหัวโปๆ ข้างกลางกันเนาะนะ
ปุ่มกับกบ
กบ โอ้ คืออีฮวกเลยตัวอีปุ่มนั่นบ่นี่ นี่
กดเนาะ พาไปใต้ยามหากระโพดมา
ปุ่ม อีปุ่ม นี่ มันใส โอ้ ตอนเช้าอยู่ยังบ่มีคน บ่มีนักท่องเที่ยว ไปยืน มายืนอยู่นี่ ถ่ายรูปให้สองคนนี่นะ จิต มาใกล้เพชรมานี่ สิถ่ายรูปให้นี่ เอาเป็นที่ระลึกตัวนี้กับตัวนั้น พอเลยวังใส่ก้อนี่นะ ถ่ายรูปละล่าให้ก่อนหมดเดียว แปลงกล้องก่อน อยู่ข้างกลาง อยู่ข้างกลาง นี่ ตัวนี้เขาเรียกว่าจุดชมวิวน้ำตกเลยงาใช่ปะ เลยงะใช่ปะ <laughs> เลยงานะ เบิ่งจุดชมวิวก่อนนี่ ปู๊ พุ่น โอ้ คักหลายบ่อนนี่นะ นี่นะ เข้ามาแม่เจ้าสามคนโลด แล้วค่อยเปลี่ยนกันเข้า เปลี่ยนกันถ่ายเอา อยู่นี่งามเด้นี่นะ บ่เดี๋ยว เอา เฮาถ่ายวิดีโอกันไปแป๊บเดียว นี่ โอ้ บ่ได้เอาขามันลงมาเนาะ จุดชมวิว จุดชมวิว จุดชมวิวอะไรนี่ น้ำตก โอ้ มันเป็นทางปิ้นเนาะ <laughs> น้ำตกเลยงา ว่าซั่นนี่ นี่ แล้วเฮาจะเฮ็ดโฟโต้ นี่ มาสามอ้ายน้องเฮานี่แหละ จะเดินทางไป สปป.ลาวนะครับผม มาถ่ายรูปซะก่อนนี่นะ โอเค ตอนนี้อยู่ในภูหลวงแล้ว อำเภอภูหลวง จังหวัดเลย นี่เด้ เขาดำนาตอนนั้นเห็นบ่ นี่ เอา บ่แม่นติบ่นี่ สระปลาเขาอะ
เป็นบึง
บึงเนาะ เป็นบึง ตัวนี้เขตอำเภอภูหลวง จังหวัดเลยนะครับ โอ้ เขาเปลี่ยนทางใหม่สวยจังเลยนี่ บ่ ถนนใหม่เอี่ยมอ่องเลย มาถึงภูหลวงแล้ว เย็นสบายดีเด้อภูหลวงนะ ปีนั้นทำมาเขาดำนาอยู่เด้ อันนี้ โอ้ ปีนี้เขาหว่านมาดำคือเก่าเด้นี่ หว่านเว้ย โอ้ ดำ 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 เขาดำแล้วนะ ดำเสร็จแล้ว ดำนาเสร็จแล้ว ภูหลวงเนี่ย มะขามหวานเยอะ คุณ มีแต่ต้นมะขามหวานทั้งนั้น อันนี้อ้อยตัวนี้บ่นี่ อันนี้อ้อย โอ้ นี่เด้ นาขนาด นี่เด้ เห็นนานะ โอ้ นาดำหมดแถวนี้ นี่นา ดำนาแล้ว เดือน มื้อนี้วันที่ 30 July แล้วนี่นะ 31 วันที่ 1 ก็เป็นเดือนออกัสจะมาฮอดแล้วนี่เนี่ย โอ้ ให้ชมบรรยากาศ อำเภอภูหลวง จังหวัดเลย แต่ตอนนี้บ่เห็นภูหลวง มันเป็นหมอกเนาะ เห็นบ่พุ่นน่ะ หมอก หมอกขึ้นเต็มหมดแล้ว โอเค นี่ถึงภูหลวงแล้ว ภูหลวงแล้วมีหยังบัดนี้ ข้างทางซื้อแก้วมังกร
เอาหลายก็ลดให้กัน
มันลดเท่าใด
ลดลงได้เท่าใด ลดให้แด่จัก 13 บาทได้บ่ เนาะ
เอาจัก 10 โลนี่ซะนะ เอา
จ้ะ พอถุงดีกว่า
เอา 10 โล เอาเลือกเอาบัดนี้ เลือกเอาได้ตัว
คัดเอาก็ได้บ่
เออ คัดเอาได้บ่ โอเค นี่ ซื้อแก้วมังกรไป สปป ลาว เอาเลือกส่งไปน้องนี่ เอาจักโลก็เอาโลด เอาเต็มถุงที่สวยโลด
เออ ปลูกเอาไว้จ้ะ
มาจากสวนใช่ไหม
จ้า จากสวนเอง บ่ได้พ่นยา บ่ได้
โอ้ คักลักษณะออร์แกนิก ออร์แกนิก
มันบ่ได้พ่นยาพ่นหยังเลย แล้วมันผิวก็ดี ผิวมันก็ดี แต่ข้างในมันก็
โอเค บ่เป็นหยัง เฮาซื้อไปกินเด้
หวานบ่ ก็หวานอยู่จ้ะ
ผิวมันบ่ดีบ่เกี่ยว
จะหาตัดมา
เอาตัวมันหาตัด
จ้า คันเป็นต้นไปเลย
เอาตัวหน่วยใหญ่ๆ โลด คือแซ่บดี โอ้
เอาโลดจ้ะ
เออ เอาจั่งใดก็ตามที่เลือกนะ
ปนกัน เพราะว่าเอาไปใส่บาตร
ใส่บาตรเลือกเอาหน่วยสวยๆ ลูกเล็กๆ ใส่บาตร
เป็นแต่ผิวมันสิหรอก
ข้างในมันสวยหมดเลยเนาะ ข้างในมัน ไทย อยู่ที่ภูหลวงหรือวังสะพุงแล้วเนี่ยฮะ ลืม วังสะพุงแล้ว เข้าเขตวังสะพุงแล้ว ดูดอกไม้ ตะกี้เป็นภูหลวงเนาะ อำเภอภูหลวง นี่ที่อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย นี่
คือบักใหญ่พอ
นี่เขตชุมชน ชุมชนภูหลวง
กินแนวกินได้
เก็บน้ำทับทิม
กายไปก็ได้กิน
เนาะ เออ บักม่วงสินะ
อันนี้เขาเรียกดอกอย่างนี้คือดอกซากุระใช่ไหม
ค่อยๆ นี่เนาะคือว่า
นี่
ต้นเม็ดอะไรก็เอิ้น
เอาแนวซับกันซะเนาะ
บ้านเขาเอิ้นดอกเปื่อย
ดอกเปื่อย
ต้นเปื่อย ต้นเปื่อย
เออ นี่ โอ้ ฝนตกเลยนี่นะ เห็นบ่นี่ ถนนยังเปียกอยู่เลย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยนะครับ นี่ โอ้ มันดอกไม้สวยงาม ตะกี้แม่น อ้าว ภูหลวง วังสะพุง แล้วมีหยังเนาะบัดนี้ต่อไปนี่ เบิดแล้วก็เขตอุดรมาฮะ โอเค เออ นากลางก่อนว่ะ โอเคฮะ รอติดตามนะ จะเป็นอำเภออะไรข้างหน้านี่ ตอนนี้ถึงภูหลวงแล้วครับ โอ้ รถ ศูนย์บริการจังหวัดหนองบัว ศูนย์ราชการมาจังหวัดหนองบัวลำภู ถึงแล้วจังหวัดหนองบัวลำภู ตอนนี้นะ หลังจากออกจากหนองบัวลำภูแล้วก็อุดรธานี จากอุดรธานีแล้วก็หนองคาย อ้าว ค่อนทางแล้วพี่น้องเอ้ย กายครึ่งแล้ว จนจะถึงแล้ว อีกชั่วโมงนึงก็ถึงแล้ววันนี้นะ ตอนนี้เราอยู่ในเขตจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผม ນີ້ຈັງຫວັດໜອງບົວລຳພູ ແຕ່ກ່ອນຂຶ້ນກັບອຸດອນເດ້ເນາະ ແລ້ວມັນແຍກອອກມາເປັນຈັງຫວັດໜອງບົວລຳພູ. ຫຼັງຈາກໜອງບົວລຳພູແລ້ວ ເຮົາກໍຈະໄປຈັງຫວັດຕໍ່ໃສ່ອຸດອນທານີ. ຫຼັງຈາກອຸດອນທານີແລ້ວກໍໜອງຄາຍ ແລ້ວກໍຈະຂ້າມໄປ ສປປ ລາວ. ຕິດຕາມດູ เราจะถึงอุดรแล้วจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ อันนี้จังหวัด ໃຫ້ເບິ່ງຈັງຫວັດໜອງບົວລຳພູນິດໜຶ່ງ. จืดข้างทาง ยังไม่ถึงจังหวัดตัวนี้นะ ก็จะประมาณนี้แหละ นี่ เข้าเขตชุมชนจังหวัดหนองบัวลำภูนะแม่นะ ดูบรรยากาศข้างทางนิดหนึ่ง ตอนนี้เราเดินทางมาได้ 3 ชั่วโมงแล้วนะครับ จากเพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์ วังสะพุง ภูหลวง จากเพชรบูรณ์ ต่ออำเภอวังสะพุง ภูหลวง ภูหลวงแล้วก็มีหยังบัดนี้ ไฟแดงอีกแล้วครับท่าน เดี๋ยวคอยดูจังหวัดอุดรธานีจังหวัดต่อไป ถึงอุดรธานีแล้วนะครับ อุดรธานี หนองคาย นี่แหละ เขตอุดร เขตเมืองอุดรแล้ว จังหวัดอุดรธานี ຕົ້ນອີ່ຫຍັງເນີ້ຍ ມັນຕົ້ນມະຂາມ ຕົ້ນມະຂາມ ໂອ້ ຕົ້ນມັນ ໂອ້ ດອກຈຳປາຕົວນັ້ນ ລັນທົມບໍນະ ຈຳປານີ້ ຕົ້ນລັນທົມ. ໂອ້ เขตจังหวัดอุดรธานีแล้ว อุดรธานี ท่าอากาศยาน ໄປຂຶ້ນເຄື່ອງຢູ່ອຸດອນນີ້ໃຊ່ໄໝຫຍັງ <laughs> ທ່າອາກາດສະຍານອຸດອນທານີ. ไฟแดงอีกแล้ว ไฟแดงอีกแล้ว ปตท. เซเว่นอีเลฟเว่น ໂອ້ ດັງຫຼາຍໄທນີ້ເນາະ ເຊເວັ່ນອີເລເວັ່ນ. ຢູ່ໃນຫັ້ນ ເຂົ້າໄປທາງຂວານອຸດອນຫັ້ນວ່ານະ เลี้ยวซ้าย เราจะลงจากอุดรจะเข้าไปหนองคายแล้วนะ นี่ นี่ ดีเรกทูหนองคายเลย ประมาณ 40 กิโลเมตรจะถึงหนองคาย ออกจากอุดรแล้วตอนนี้นะ ดิ่งตรงไปที่จังหวัดหนองคาย ตอนนี้ออกจากเมืองอุดรแล้ว หนองคายอีกประมาณครึ่งชั่วโมง มาติดตามเมือง มันถึงหนองคายแล้วจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ต้อนรับสู่จังหวัดหนองคาย ถึงหนองคายแล้วนะครับผม เอา ข้างหน้าจะมีป้ายบอกว่านครหลวงเวียงจันทน์ กับ สปป ลาว ຍິນດີຕ້ອນຮັບສູ່ຈັງຫວັດນະຄອນ ເຂດໜອງຄາຍ ທ່າບໍ່ ຈັງຫວັດເລີຍ ລ້ຽວຊ້າຍ ໜອງຄາຍຕົງໄປນະ. ນີ້ສຽງສິລິນະຄະ <laughs> ເຮັດສຽງສິລິ ທ່າບໍ່ ອຳເພີທ່າບໍ່ ລ້ຽວຊ້າຍ ໜອງຄາຍຕົງໄປ. ນີ້ Yes ຕະຫຼາດໄຟແດງອີກຄັບ. ໜອງຄາຍ ບຶງການ ถึงหนองคาย จะถึงหนองคายแล้วนะครับ สะพานมิตรภาพ เลี้ยวซ้าย อนุสาวรีย์ป่าพ่อ ตลาดอินโดจีน โอ้ นี่คือจังหวัดหนองคาย โอ้ ฟ้าครึ้มจังเลย ฝนจะตกแล้ว มืดตื้อๆ จังหวัดหนองคาย เดี๋ยวเราจะไปที่ตลาดมืดก่อน ຮອດໜອງຄາຍແລ້ວ ກິນເຂົ້າຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ອີ່ມແລ້ວແມ່ນບໍ່ນີ້? ຮຽບຮ້ອຍ ทานข้าวที่หนองคายครับผม ນີ້ໂຊເຟີເຮົານະ ມາຮັບເຮົານະ. ເບິ່ງໄວ້ ສົນໃຈລົດຕູ້ນະ ທີ່ເມືອງລາວນີ້ ມາຕິດໂທຫາໄດ້ເນາະ.
ເລີຍ ໂທຫາໄດ້ເລີຍ.
ນະ ບອກເບີໂຟນດ້ວຍ ຄັນເຂົາຕິດຕໍ່ນະ.
522 74 ໂຕເລກ 4 ທາງທ້າຍເດີ ຊື່ເปิ้ນ.
ນະ ຄັນໃຜເບິ່ງ Savang Channel ຢູ່ ຄັນຢາກມາເມືອງລາວແລ້ວເຊົ່າລົດຕູ້ນະ ໂອເຄ ຫຼືວ່າຫຼັງໄມຕິດຕໍ່ຫາເຈົ້າຂອງຊ່ອງກໍໄດ້. ນີ້ມາກິນເຂົ້າແລ້ວ ແລ້ວຕອນມາລືມຖ່າຍ. ເດ້ ໂອເຄແລ້ວ. ຢູ່ໃສສາວຟ້າ ໄດ້ອອກກ້ອງໄດ້ບັດນີ້ສາວຟ້ານະ. ເຊຮາຍລຸງຫວ່າງດູ ເຊຮາຍ. ນີ້ຊິນນີ້ ຢູ່ໃສຊິນນີ້? ຄັນຜູ້ໃດຂີ້ອາຍແລ້ວບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ເກີບຫຍັງກໍ ແຈັກເກັດ ສະເກັດບໍ? ກິນເຂົ້າຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ນ້ອງສາວມາສົ່ງນີ້ ເຖິງໜອງຄາຍແລ້ວບັດນີ້ນະ. ຊິກາຍເປັນຄົນອີກປະເທດໜຶ່ງແລ້ວເດ້ບັດນີ້ນະ. ເປັນຄົນລາວບັດນີ້ນະ ເປັນຄົນລາວທີ່ເປັນຄົນໄທມາ 7 ມື້. ໂອເຄ ດຽວຄ່ອຍເຈີກັນຄລິບໜ້ານະຄັບຜົມ. ຂ້າມຂົວໜອງຄາຍແລ້ວ ຊິຮອດລາວແລ້ວນີ້ພຸ້ນ. ໂຊເຟີພາກໃຫ້ໂຊເຟີນະ.
ຮອດເຂດລາວລະ ນີ້ກາງຂົວເປັນລາວລະ ເພາະທຸງລາວປັກລະນີ້.
ນີ້ທຸງລາວເດ້ເນາະ.
ຖືວ່າແດນລາວ.
ນີ້ໂຊເຟີເຂົານະ ນີ້
ບໍ່ຫຼໍ່ໃຈດີນະໂຊເຟີເດີ.
ບໍ່ຫຼໍ່ແຕ່ໃຈດີເດີ. ສາວຝຣັ່ງຢູ່ແຄນາດາສົນໃຈບໍ່? ເຂົ້າເຂດລາວແລ້ວ ບອກນີ້ເບິດຂົວນີ້ແມ່ນລາວວະນີ້.
ແມ່ນລະ.
ນີ້ທຸງລາວປິວແລ້ວ.
ທຸງລາວປິວ.
ເຂົ້າເຂດລາວແລ້ວ ວຽງຈັນແລ້ວ ນີ້ດ່ານສາກົນມິດຕະພາບ. ນີ້ເຖິງແລ້ວ.
ອັນນີ້ທາງເຂົ້າ.
ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ ສປປ ລາວ. ນີ້ ຮອດປະເທດລາວແລ້ວບັດນີ້ນະ ໄທມາ 7 ວັນ.
ຮຽນພາສາອັງກິດແບບໃໝ່.
ນີ້ ລາວສຸວຽງ.
ຝົນຊິມາລະ.
ຝົນນະເນາະ ຄືຝົນ.
ຝົນບໍ່ແມ່ນຫິມະເດ້.
ອ່ານເອົາຊະແຫຼະ.
ໂອ້ ຮອດຫິມະພຸ້ນຊະບໍ່ເຈົ້າ. ອັນນີ້ດ່ານ ສປປ ລາວ.
ຄືມາມັນມືດ ມາທາງນີ້ບໍ່ຢາກເຫຼືອ ຄັນມາທາງນີ້ນະ.
ເຂົາບອກວ່າຢູ່ລາວເຫັນແຕ່ຫິມະ.
ເອົ້າ ຢູ່ລາວເຫັນແຕ່ຫິມະ. ມາ ສປປ ລາວ ເຖິງລະ ໂອເຄ ເຖິງດ່ານແລ້ວບັດນີ້ ຈະໄປທຳພາສປອດກ່ອນ ໄປທຳວີຊາຊະເນາະ ເວີຍເນາະ.
ຈະຕ້ອງຂໍຢູ່ນີ້.